มันไม่เห็นกูจริงเฮียเมื่อกี้ เหมือนไม่ไม่ดันเหมือนมันไม่ได้ดันต่อเลยวะเฮ้ยหมอไฟหมูไม่โดนไอ้เฮียใช่เหรอ เมฆมานี่เมฆเมฆเมฆ
ช่วยด้ว ย วันนาลีบจอนจอน
ตอนนี้ผมไลฟ์ที่ YouTube นะครับ แล้วก็มี Twitch ด้วย สามารถมาติดตามแล้วก็พูดคุยกันได้ครับ
เอางี้เว็บวันนี้ตานี้ถ้ากูรัดกูฆ่ามินเนี่ยนหนึ่งตัวกูให้มึงด่ากูหนึ่งคำใช่ไหม
โอเค โอเค
ไม่ใช่ให้ด่าปอนหนึ่งคำใช่ไหมไอปอนกูทายว่าเท่าไหร่กูสั่งเสร็จแล้วร้อยเก้าสิบหกบาท
นิดเดียวเองสลับกัน
ร้อยเก้าสิบหกบาทนี่คือตัวตัวอิ่มอยู่ที่อะไรรู้ไหมอยู่ที่มาม่าสองกระป๋องในอันนั้นนั่นก็อิ่มสุด
<laughs> อ๋อ มึงสั่งเป็นแบบเซตเหรอ เซต
สั่งของที่อยากกินแล้วก็ลงท้ายด้วยมาม่าไง
เซตอิ่ม เซตอิ่มคุ้มอ๋อ <laughs> มึงทำไมมึง
คือสั่งมาคือมันแค่อร่อยเฉยๆมันก็ไม่อิ่มอ่ะ
ทำไมมึงไม่เลือกข้าวก่อนวะ อยู่นี่เว้ยเมฆเชื่อกูปะ
ไอปอนไอปอน
อยู่ในนี้เว้ยเมฆมึงเชื่อกูปะมันอยู่ในนี้เว้ย มันอยู่ในนั้นอะ เห็นไหม
เฮ้ยเว็บ อุ้ยเดี๋ยวจะ เฮ้ย
ตี
เฮียโหดว่ะ
เฮ้ยอะไรอะปักกายุกายไทยยิงดูดูวะ
เอาเลยไหมล่ะไม่รอละ มึงจะรับมึงเลือดเยอะ ไม่โดนนะมึง โดนจะมีร้อนอ่ะ
ก็มีร้องอ่ะกูวาเลเซน่า โอ้ยแรงยังวะเฮียไออันเนี้ย <laughs> อะไรอะอะไรเทรดคุ้มเทรดคุ้ม มึงจะโกงเหรอ เมก
ต้องขา
โอ้โหมาไงอ่ะฮัลโหล กดตะเกียงมาได้ปะกดตะเกียงมาได้ปะ
ฮึบ เอ้า โอ้โดนเซนหน้า
โอ้ยเฮียเซตมาไงอ่ะเซตมายังไงอ่ะฮัลโหล
พลาดว่ะขอโทษว่ะ
ไปเล่นบนได้กูโอเคแต่ก็ไม่คุ้มอยู่ดีเราตายสองไอ้เฮีย ให้มันจะให้ไอ้นี่ทำไมวะไอ้สัตว์มันก็ดันสิวะ เอ้า เอ้า โอ้มึงดูแต่ละอย่างที่กูเจอดิอะไรอ่ะเกมมันก็ทำถูกแล้วเกมมันแค่พยายามดันคีย์มาไฟบอกไม่ต้องดันไม่ต้องดันแล้วมันก็แฟดแล้วก็วาร์ป teleport ใส่เออ
ทำถูกแล้ว ไม่มีอะไรแล้ว
โอ้กูได้คิวอีก
สามารถปะ
สามารถ
สโลว์เอ้ยกูเกิด ว้า
เฮ้ยบ้าจัดเฮียใช่เหรอวะ
สวยอยู่สวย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 ได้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 
ตีแม่งทีนึง
ทางหายเพื่อน
กลับไปแล้วเว้ยอาเซีย
เรียนโอเคถ้าถ้าเกิดเซตันอย่างงี้เรียนไม่พัง ดันต่อดิ พังแล้วไอ้เหี้ยเนี่ย พังหมดแล้ว
เซนหน้ามือสาฟีดให้มึงดูยูนาระดิ
แต่มันดันให้อ่ะมันดัน
มึงดูยูนาระดิมึงดูยูนาระ
แล้วกลับเลย
เซนหน้ามือสายนี่ให้อ่ะ
มีตัวโอริโอสามสิบห้าบาทไหม
แม่กดตะเกียงมา สวยเพื่อน เมฆ
เหี้ยมันแรงกว่าว่ะ
เมฆ
เห็นแล้ว ลงไป มีตะเกียงให้กูไหม แม่งเลย
สวยเพื่อน
ง่ายดี ไม่เสียเลือดด้วย มันอยู่เรียนมันก็ทำอะไรไม่ได้ไอ้เหี้ยที่มันจะไปหามุม ทำทำไมวะไอ้เหี้ยยอด
โห
สไนเปอร์ของเดียอนต้องตัวเกย์เหี้ยฟินเลยมึง เล่นมาแล้วเหรอ มาอันมาเนี่ย
ไม่เริ่ม
ทันอยู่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  อีนักออกไปพ่ออยู่พอดีโดนไปดิมึง
โอ้ยช่วยกูด้วยไอ้เหี้ยกูโดนมังกรตีสโลไม่ไหวแล้วเนี่ย
เฮ้ยกูมาหลังแล้วแต่กูไม่มีสติว่ะ ได้แหละขอแค่กูมีเวฟ
โอ้ my god โอ้ my god โอ้ my god ตัวรับมังกรอีเหี้ย
กูไม่อยากให้ไอ้ท็อปอย่างนี้ชนะเลยว่ะ
เชื่อกูแล้วกันงั้น
ก็คือมึงทำได้หมดอะ
เก๋ไปไหน
ไอ้เหี้ยเมื่อกี้
เฮ้ยเหี้ยบ้า
โชว์ได้ปะโชว์โชว์โชว์
ไม่ได้สโลไม่ได้สโลเดกูได้เดถึงก็ต้องแฟดหนีไอ้เหี้ย โอ้ยอาเซียมัน ระเบิดยังวะ
ไปเล่าไหม ฮะ เกฟเล่นไอ้ไม่ใช่เกฟไอเอเซอร์เล่นอะไรอ่ะ
มันแดนเข้ามา
มาหาเกฟแล้วเกฟยิงเฉย
มันแดนเข้ามาจะผลักมาแล้วเกมมันตีออกพอดี
โอ้
สเมิร์ฟจัดอ่ะ โอ้ถ้ารถถังไม่บังมึงตายแล้ว มันไม่เห็นกูจริงเฮียเมื่อกี้ เหมือนไม่ไม่ดันเหมือนมันไม่ได้ดันต่อเลยวะเฮ้ยหมอไฟหมูไม่โดนไอ้เฮียใช่เหรอ เมฆมานี่เมฆเมฆเมฆ
ช่วยด้ว ย วันนาลีฟนอตจะสวาย
โอ้
นะวายเว็บ
โอ้ เมื่อกี้ไพดอนมันจะกระโดดตันมึงอะกูผลักออกอะโอเวอร์อะ
เนี่ยเล่นเทสต้องดีกว่าจะตาหน้ากูเล่นเทสต้องดีกว่า
เฮ้ย สโล
ไปขำเหี้ยเลย
สโล อันวะ โดน โอ้โหแม่งรอดได้ไง
เปิดแมปเปิดแมป อ้าว อุ้ยผมมันกูฮิวเลือดแรงจังอะ
มึงมีบัตรเติมใช่เหรอ
ต่อเด็ต่อเด็ต่อเด็ เลือดเต็มแล้วไอ้เหี้ยแม่งบัตรเตอร์โคตรห่วย งั้นอะรอลาสเหี้ยบัตรเตอร์ไม่เก็บ
หมอไฟไม่ได้
ขอทัน
หมอไฟไม่ได้เดินไปเก็บหมอไฟไม่ได้เดินไปเก็บตะเกียงกูด้วยนะเมื่อกี้ใจดีเกินไอ้เหี้ย
เดี๋ยวเดี๋ยวไฟบอกบาลอนมึงโยนตะเกียงให้กูเดี๋ยวกูแฟดลงมา
เฮ้ยอะไรอะ เอ้าเฮ้ย ผิวจัด ผิวเกินพี่ ผิวมากพี่ผิวมากเลย ไอ้โง่
ขอบคุณมาก
เดินเดินยิงอย่างนี้มึงก็ตายดิ ยิงนิ่งๆอ่ะยิงนิ่งๆไขอ่ะใช่หรอ เหมือนเราจะค่อนข้างโยนนิดหน่อยนะ ไปวะ เอฟไปไหนอะ เราจะดันทำไมวะ เดี๋ยวป้อมมันไม่มีแล้ว
เอาไม่เอาเงิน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 เออวะ
เราดัน ป้อมมันไม่มีแล้วเพื่อน ฮัลโหล
เอาเงินเอาเงิน โยนโยน กูไม่ให้กูไม่ให้ของกู
ไอ้แม่ง
กูเป็นคนเหี้ยเลย
อุ้ยไอ้เหี้ย ใช่เหรอ โดนกูบุกดิโดนกูดิโดนหากูหาเหี้ยอะไรโดนหากูหาเหี้ยอะไรครับ
เหี้ยโคตรโหดเอฟไม่โคตรโหด
มึงก็บ้าเซตมา
อุ้ย อุ้ย โหดไปว่ะ I wish I would better taste than this.
โอ้หมวกนางโป่งแบงเปล่า เฮ้ยอะไรอ่ะ นี่ไงจะตันเหรอโดนกูฮุกไงจะไปไหนมานี่
เฮ้ยไก่มาไก่มา
<laughs> เมื่อกี้พาเทอนจะกระโดดตันเพื่อนกู กูก็ดึงแบบกันฮุกอ่ะ เหี้ยซับดิฟว่ะพูดตรงๆ เฮ้ยมาไฟมันมันบ้าไปว่ะ พี่ดูดูกูพิกดูกูพิดิก อุ้ยโอ้โหเกือบกูเกือบหล่อแล้วเมื่อกี้ <laughs> มันติ๊กเราทุกคนเลยวะยังเป็นกู
กูที่ไหน
I was rocking out of, I don't give a fuck about what the hoes say. These hoes know.